พระราชาตรัสว่า
เราจะไม่ยอมทำงานจนกว่าจะหานักร้องมาร้องเพลงให้ฟัง
มหาดเล็กทูลตอบพระราชาว่าได้พบนักร้องอยู่ที่หน้าปราสาทพระเจ้าค่ะดังนั้นพระราชาจึงสั่งให้มหาดเล็กออกเดินทางตามหาเมื่อมหาดเล็กเดินหานักร้องอยู่หลายวันทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเพลงอันไพเราะดังแว่วมา เหล่ามหาดเล็กก็พบกับมะเขือม่วงจึงกล่าวว่าร้องให้ฟังอีกจะได้ไหม ได้สิ พอเพลงจบมหาดเล็กจึงชวนมะเขือม่วงเข้าวังทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเพลงดังแว่ว
กินผักสีเขียวแล้วจะแข็งแรง กินผักสีแดงแล้วจะเติบโต กินผักสีเขียวแล้วจะแข็งแรง กินผักสีแดงแล้วจะเติบโต
เหล่ามหาดเล็กก็พบกับแตงกวาจึงชวนเข้าวังอีกทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเพลงดังแว่วมาสวัสดีเพื่อนรักพวกเราใจดีพวกเรามากมีใจดีทุกคนสวัสดีเพื่อนรักพวกเราใจดีพวกเรามากมีใจดีทุกคนเหล่ามหาดเล็กก็พบกับแครอทจึงชวนเข้าวังอีกทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเพลงดังแว่วมา
ทุกคนในสวนผักมี ทุกคนอยู่สวนน่าชม ทุกคนยังชอบเต้นรำมาสิเชิญมาเต้นรำ
เหล่ามหาดเล็กก็พบกับพริกหวานจึงชวนเข้าวังทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเพลงดังแว่วมา
พวกเราอยู่ในสวนผัก พวกเรามีหลายรสชาติ พวกเรามีรสอร่อยเหลือหลายน่ากินน่าลองชิมดู
เหล่ามหาดเล็กก็พบกับฟักทองอ้วนจึงชวนเข้าวังทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเพลงดังแว่วมา
กินผักสีเหลืองร่างกายเติบโต กินผักสีขาวเติบโตว่องไว กินผักสีเหลืองร่างกายเติบโต กินผักสีขาวเติบโตว่องไว
เหล่ามหาดเล็กก็พบกับมะเขือเทศจึงกล่าวเชิญชวนจากนั้นเขาก็เดินเข้าวัง แล้วพวกผักก็ได้ร้องเพลงขับไล่พระราชาที่เกียจคร้านไม่ยอมทำงานออกจากวังไป
จบแล้วค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆค่ะเอาละค่ะคว้าอาหารเลยลูก คุณครูรอรับอยู่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการแสดงชุดที่ 17 ค่ะ ชื่อชุดขอบคุณค่ะ